ถอดบทเรียนเกษตรกรต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก พุทธศักราช 2565 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีนโยบายจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก ทั่วประเทศทุกอำเภอ อำเภอละ 1 ศูนย์ รวมเป็น 882 ศูนย์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรในชุมชน เป็นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในประเด็น การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพผลผลิต และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิต ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศและภาคการเกษตร รวมทั้งให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง จนถึงปลายทาง เกษตรกรต้นแบบ นายคำพอง โนนพะยอม เกิดวันที่ 1 กรกฎาคม 2492 อายุ 73 ปี อยู่บ้านเลขที่ 132 หมู่ที่ 7 บ้านโจด ตำบลกุดขาว อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น อาชีพทำการเกษตร มีพื้นที่ทำนา 10 ไร่ ปลูกไม้ผลและพืชผัก 4 ไร่ บ่อเลี้ยงปลา 1 ไร่ เป็นเกษตรกรต้นแบบเจ้าของแปลงเรียนรู้ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการถ่ายทอดความรู้ในด้านไร่นาสวนผสม และประสบความสำเร็จในการทำไร่นาสวนผสม มีแนวความคิดในการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และใช้ปุ๋ยอินทรีย์ มีการบริหารจัดการการผลิต เช่น การผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดี การเตรียมดินก่อนปลูก การใช้ปุ๋ยให้ถูกวิธี การผลิตน้ำหมักชีวภาพใช้ในไร่นาสวนผสม จนเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรในพื้นที่ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ ในชุมชนได้เป็นอย่างดี ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การดำเนินงานสพก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ประสบความสำเร็จได้ เพราะเจ้าหน้าที่และเกษตรกรต้นแบบให้ความสำคัญ และเสียสละเวลาส่วนตัวในการทำงาน รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นอย่างดี นอกจากความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชน และหน่วยงานในพื้นที่ก็มีส่วนสำคัญ โดยการดำเนินงานสพก อำเภอมัญจาคีรีมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ทั้งในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งหน่วยงานภายนอกทำงานบูรณาการร่วมกัน ทั้งในการสนับสนุนวิชาการและสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งทุกหน่วยงานให้ความร่วมมืออย่างเต็มใจ ทำให้การดำเนินงานของสพก.เป็นไปอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเกษตรกรต้นแบบมีความรู้ความสามารถเป็นผู้เสียสละ ทั้งกำลังใจ กำลังกาย และกำลังทรัพย์ มีจิตอาสาในการเป็นวิทยากร และดำเนินงานให้ชุมชนมีแหล่งความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ปัญหา อุปสรรค และวิธีการแก้ไข 1. ขาดงบประมาณสนับสนุนเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้บริการ เช่น ห้องน้ำ โต๊ะเก้าอี้ เครื่องเสียง และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าไฟฟ้า 2. สมาชิกและคณะกรรมการกลุ่มขาดทักษะในการพูดเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรทั่วไป 3. การจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรต้นแบบและคณะกรรมการให้มีความชำนาญด้านการเกษตรและให้มีสิทธิพิเศษในด้านการเกษตรและด้านอื่นๆ เท่าที่ควรจะได้รับ แนวทางการแก้ไข ข้อเสนอแนะ เนื่องจากเกษตรกรต้นแบบเจ้าของพื้นที่ได้เสียสละทั้งเวลาและสถานที่ในการดำเนินงานสพก.ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรส่วนใหญ่ใช้สพก.เป็นสถานที่ในการดำเนินการ ทำให้เกษตรกรต้นแบบต้องเสียสละทั้งเวลาและสถานที่เพิ่มมากขึ้น จึงควรเพิ่มงบประมาณในการดำเนินงานสพก.ให้เหมาะสมสำหรับการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้มีความพร้อมในการให้บริการมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรม 1. เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เหมาะสมได้กับสภาพพื้นที่ 2. เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง การขยายผลสู่เกษตรกรอื่นๆ 1. เกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้ได้นำหลักการปฏิบัติของเกษตรกรต้นแบบไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน